ครับ สวัสดีครับผมเนาะ
พี่บ่าว
ครูหมอนมาแล้วพี่น้อง
วันนี้จะเดินมาหา พี่บ่าวกับลุงโทนนะคะ
พี่บ่าวกับลุงโทน
<laughs>
ผู้หวาน
จะ
เห็นดาราเกาหลีบ่
เอาเบิ้งพี่หมอนสิให้ย่องนี่ พี่หมอนไปทำผมใหม่มาสวยไหม
โอ้ ลืมสังเกต
สวยไหมสวยไหม
งาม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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล่องก่อน
สวยไหม
สว
สวยที่สุดในโลกหรือยัง
ย
เดี๋ยวให้เปิดกล่องก่อน
มาครับมึงผู้หมอนเพื่อนเลย
เอา
ส่งผมมาใหม่ป่ะครับ
เบ้
ปาด
ย
เดี๋ยวโอ้ย
เอ้า
ปาด
ครูหมอน
สวย
ปาด
ฮะ
ไปทำผมมาใหม่เหรอ
ใช่ไปทำผมมาใหม่
ปาดทำผมมาใหม่
ใช่ พี่หมอนไป
พี่
ไม่ที่ไม่สังเกตไม่ใช่อะไรนะ
ทำ เปลี่ยนหลังคาใหม่
เป็นไงครับใหม่ครับ
ที่ไม่สังเกตเห็นเพราะว่า
เพราะว่า
ครูหมอนไม่ว่าจะแต่งชุดไหนทรงผมไหน ก็ที่หนึ่งไง
เบ้
ปาดพี่น้อง
ย
มันต้องอย่างนี้แหละค่ะ
มาที่กูหมอน กูหมอนถิ่นไปตรงมด
บาวโทนี่สุดยอดแล้ว
ต้องเสียโคกไข่ล่ำแพ้
ก็ ไม่ได้สังเกตความเปลี่ยนแปลงไงเพราะว่าจะมาแบบลักษณะยังไงมันก็เหมือนเดิมอ่ะก็สวยเหมือนเดิม
โอ้ยงานนี้ครับกูหมอนจะลอยนะครับท่านผู้ชม
เออ แล้วเราจะไปแล้ว
เบื่อจังเลย
เราจะไปมองทำไมโอ้ยครูหมอนทรงผมนี้ไม่สวยเลย
กูหมอนจะลอยแล้วบาทที่นี่
มันติ มันไม่มีที่ติเข้าใจไหม
ไปอยู่ว่าหมอลำน้ำข่อยบอกคืออันไข่อ่อนแห้งแก่จ้า
ไม่
เอาแล้วไปน้ำแน่ดิ
ก็คือพูดความจริง
อ่า
ไม่ว่าจะเพิ่งตื่นแค่ขี้ตาลงมาก็ดูดีเหมือนเดิม
งานนี่ครับ
ค่อยเด้อ
เริ่มเสื้อบ่ได้แล้ว
กูหมอน
เริ่มเสื้อบ่ได้แล้วพี่บอลก็เสื้อ
อย่าลอยได้ลูกไอ้ เพราะว่านี่แล้วปากหวานเด้อพะเนี่ยอันนี้แล้วเสื้อบ่ได้เด้อ
เออเพราะเป็นผู้สาวหลายเนาะ
แมน
คุยผู้สาวยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แต่ละเมื่อ
แมนเสื้อบ่ได้นี่กูหมอนนี่เด้อ
นี่แหละผู้บ่าวสาวพร
ประแมน
สาวพร
ไอ้คู่หมอนมือนั้นรถมาหอดไง
อือฮึ
มาหอดบ้านเปิ๊บเปิดลงจากรถมาพอดี
อืม
ไอ้มี FC เอาเงินฝากไว้ให้
อืม
ก็เลยถ่ายคลิปไม่ว่าจะอยู่ในลักษณะไหนคู่หมอนก็ยังดูดีเหมือนเดิมไงเมื่อเวลามาเข้ากล้องเราไง
เฮ้ ย
จริงๆนะ
เพราะปกติพวกเขามีแต่คนอื่นๆตลาดเป็นวะ
เพราะว่าถ่ายปกติเราสิมีแต่ขี้โผอึ้งลึงอังลางนะ โดนสิได้ถ่าย
เอียงก็ว่าไปมันก็มีแต่เอียงก็
มีแต่ขี้โผอึ้งลึงอังลางอ่ะ
อุ๋งอิง หนูอ้วนเกินไปแล้วนะลูก เนี่ยชุดมันใส่ไม่ได้แล้วเนี่ยหนูต้องลดหุ่นนะนี่ เป็นเสื้อที่คันเป็นอุ๋งอิงที่ใหญ่กว่าอุ๋งอิงยี่หลีอีกแล้วนี่
แมนพอว่างสั้นแหละ
ใหญ่กว่าโตอุ๋งอิงจริง
ไงกว่าตัวจริง
ๆอีก
โอ้อีตัวเล็กๆกว่าในเสื้อนี่อีกนะ
คือ
ใช่
ความรู้สึกตอนนี้คือยังถึงลุ่มนี่แหละ
เออบ่ได้ถึงรูปใด
อุ๋งอิงตัวจริงคือตัวเล็กกว่าตัว พี่บาวมันไปต่อบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันต้องถอยหลังแล้ว
สิไปต่อหรือสิพอส่ำ
เสื้อบ่ไอ้
บอก
นี้
อุ้ยไปก่อนได้เล็กนี้ก็สิติด
ควรพ่อสำนีมันควรถอยมันควรถอย
ซ่ อนท้ายมอเตอร์ไซค์ บ่กล้าแล่นลงไอ้ทางที่มันเป็นแบบลูกระนาดนี่บ่กล้าแล่น
โอ้แตกเลย
ไป
เครื่องละช่วงล่างพังเบิด
โช
ไปวัดบ้านจันทน์มันได้ใส่คาถา
คจำ
อุงอิงอุงอิงอุงอิงซอยฟอร์เนเดอร์ได้อย่างหัวนะ
ที่ พาไปวัดบัดจ้ามื้อนั้นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งไปสู่ทาง
เบรกเลยเบรกแล้วก็ย่างขามลูกแล้วน่ะ เพื่อความปลอดภัย
ย่านบ่ฮอดวัด
อย่ามาหอดมา
ย่านไอ้สี่หัก
จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์นี่ที่ว่า
มอเตอร์ไซค์
โอ้มอเตอร์ไซค์ยังสิหักพี่น้องวะ
ย่านซี่หักมื้อนั้น
งานนี้จะรอดไหมเนี่ย
สองคนรวมกัน200กว่าโลเนาะ
สองเลยก็ลูกก็ผู้ใด
ลุงโทนก็ไม่เบานะ
ก็ผมนี่แหละ อ๋อลุงคน
บ่าวโทนก็ไม่เบานะ
อ๋อแยกข่อยไปนั่งด้วยสามคนเอาไปทำกันบ่ได้
ครับผม ไข่แน่อยู่
ต้องลด ลด
พ่อแม่ยังดอกไข่แน่อยู่ไอ
ลดอยู่
อยู่บ้านนี่มีหัวหน้าสร้างกับบ่าวอีสานประกบแต่ก็เลยดูเหมือนเจ้าของตัวเล็กลง
ดูตัวเล็กไปเลย
ไปเลย
โอ
เบิร์พี่น้อง้ถึงใจหลายถึงใจหลาย
ย เสียงคนหัวหล่อ ถึงใจร้าย
ดูตัวเล็กไปเลย
ถึงใจหลาย โอ้ถึงใจหลายว่าคือจอยกับหมู อย่าให้เขาจอยนะภาคอีสานนะ
แม่น
ฮะ
อย่าให้ข่อยผอมก็แล้วกัน
ยังคิดว่าสิ ยังคิดว่าสิจอยอยู่ติ
ก็ต้องจอยแหละเนาะต้องมีสักวัน
ผมเอาเงินรอไว้ผมเอาเงินรอไว้100,000ยังลงบ่ได้คือเอาติล่ะ
เหลือให้เหลือจากโลเหรอให้เหลือจากโลบอกก่อน
นะ ก็ต่ำกว่าร้อยก็ยังว่า
ตามตอนนี้
จำก็ร้อยมันวะ
เออ
ได้เท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่
จับมือ
ตอนนี้เท่าไหร่
จับมือ
150
150
จับมือ
มือบนว่างาน130
จับมือ
เดี๋ยวเจ้าออกจากทหารมาเท่าไหร่
จำก็ร้อยจับมือก่อน ออกจากทหารมา แปด ประมาณ88 89
เออนั่นล่ะซ้ำ89นั่น จัดเลย100,000มาน้องข่อย
อืม
แต่ว่าถ้าขึ้นไปฮอด200 โลข่อยให้ 5,000
เอาแองจี้มาแล้วครับผม
แองจี้มาแล้ว
ได้ยินบ่
อืม
ถ้าขึ้นไปฮอด200ให้5,000
จับมือก่อน
แต่ถ้าลงมาฮอด89ให้ 100,000
บอกว่า ต่ำกว่าร้อย
ตามรอยซะ
เออ
ฮะ
ต่ำร้อยซะ
ตามรอยซะ
บ่เดี๋ยว
ผู้ได้สิลดน้ำหนัก50 60โลได้เดี๋ยวนี้
มันสิไปตัดแขนตัดขาออกเองเลย
อืม
งานเข่าอีกเสียเงินแสนอีก
ก็ซื้อรองเท้ามาแล้ว
ฮะ
ก็ซื้อรองเท้ามาแล้ว
ซื้อมาให้อย่าง
ซื้อมาใหม่ <laughs> ซื้อมาใหม่
พอ รองเท้าแตะรับน้ำหนักบ่ไหว
<laughs>
ก็เลยซื้อรองเท้ามาไว้ บ่แม่นว่าซื้อมาออกกำลังกายเด้ ซื้อมาไว้รับน้ำหนัก
เดี๋ยวมื้อเช้าส่วนอีหลาออกกำลังกายพี่น้อง
มาแล้วครับผม
ส่วนอีหลาแล่น
เตรียมตัวอุ้ยลิขสิทธิ์มาแล้ว
โอ้ยเบิ่งเสือ
หยุดก่อน
ไอ้พ่อพัทรวุฒิทำมาให้ดิ
ถ้าหนูไม่มั่นใจหนูก็เปลี่ยนกางเกง
สีสวยเลยอ่ะตัวนี้เนี่ย
ขาด 6XL ด้วยครับ
ตอนนี้ที่
ขาด 6XL
เอาพอ พัทรวุฒิมี 6XL
ตัดผมมา
สุดแบบสุดไหนวะ
จะออกไปแล้วแสดง
สีเขียวอ่ะ
อยู่ไหนล่ะ
แล้ว
6XL มี
อยู่ไหน
แต่ว่าเจ้าใส่บ่ได้หรอกสีเขียว 6XL ใส่บ่ได้
เพิ่นให้ย่องเพิ่นแน่เพิ่นให้ย่องนะเพิ่นให้ส่ง
มันเป็นทรงคนละทรง
พอ
ผมไปแล้ว
พัทรวุฒิ
อ๋อ
น้องสวย
ขาด 6XL
เขาเฮ็ดมาเปลี่ยนหลังคามาให้ว่าเอาหนู คุณมาเอาน้ำแข็งใช่ไหมคุณแองจี้
เตรียมตัวเดินทางเลยครับพี่น้องสำหรับกีฬาหน่อยกับหมานก่อนเดินทางที่เก่าครับ
มันฟีดไปไหม ไปเอ็กซเรย์หรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เพิ่นพูดหลายผมหน่อย
เดี๋ยว ให้ตะวัน
ล้างจมูก
ตะวัน
เขาก็ซื้อมาตั้งไว้ยังไม่ได้ละ อยากนอนเนาะ
ทีมงานรถตู้
ไปหามาแล้วหมอบ่พอ
หมอไปหาหมอค่ะ
ไปหาหมอ
หมอไม่สบายหมอก็เลยปิดคลินิกไปหาหมอ พอเราไปหาหมอเราก็เลยไม่เจอหมอเพราะหมอไม่สบายก็เลยปิดคลินิกไปหาหมอ
อ๋อหมอบ่สบาย
ใช่
อ๋อหมอบ่สบายพี่กันตั้งแต่หมอกะ
ที่เราเดี๋ยวเรามาหาด็อกเตอร์ก็ได้
หาหมอแต่ว่าหมอไม่สบายหมอเลยไม่ได้มาโรงพยาบาลแต่ว่าหมออยู่บ้านหมอให้ไปหาหมอแล้วเราก็ไป
ที่บ้าน
ไม่อยู่แล้วก็ไปหาหมอ
เอาแองจี้เปลี่ยนเสื้อแหม เขาเจ้าใส่เสื้อทีมเห็นบ่มื้อนี้ เขาเจ้าใส่เสื้อทีมเล่นน่ะ
เออ เดี๋ยว
ถืกปรับเงินเด้
เอียงมากมือที่ยังคิ้วขาวขึ้นเด้ ไอ้พ่อกินน้ำเร็วเจอพ่อขาว
ไปฉีดบ่
บ่ได้ฉีด
อันนี้
บ่ได้ฉีด
วันนี้ไปฉีดบ่
ตูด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  นะครับผมเนาะ ก็เว้าน้องหัวม่วนกันไปแบบนี้แหละพี่น้อง ทีมงานหลังบ้าน หลังจากทำภารกิจเรียบร้อย เก็บของขึ้นรถนะครับผม เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็บ่ได้เดินทางไปนำเด้อพี่น้อง ก็อยู่หลังบ้านเหมือนเดิมนะครับผมนะ วันนี้ที่ยโสธร ยโสธรบั้งไฟโก เมืองแตงโมหวานอร่อย นะครับผม ครับ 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 เอา
สีเขียว มันสิบ่คือสีชมพูนี่บ่
สีเขียวข้างหนึ่ง สีแดงข้างหนึ่ง สีเหลืองข้างหนึ่ง สีม่วงข้างหนึ่ง
อยากได้สีฟ้าไหม
ว้าย
โอ้ย คิดพ้อแต่อันบิ๊ก อันที่เป็นสั้นๆ สีรุ้งเนี่ย อันแดง เหลือง เขียว น้ำเงินน่ะ
จะทำกาแฟบ่
หน่อยว่าเจ้ามีไฟถือ บอกแม่ ไฟถือน่ะ ไฟถือน่ะ
ไฟหยัง ไฟถือ
ไฟถ่ายรูปเหรอ
เออ ไฟถ่ายรูป มีบอก
แม่บอกก่อน
แม่บอกหนูเหมือนนานของพระเอกจะมีอยู่
ไม่เดือดเลย
ไฟแบบถือน่ะ ก็แม่ไฟฉายดิ
ไฟฉาย
นั่น ไปว่าเลย
ไฟฉายนี่ไงน่ะ
ไปว่าเลย
อ่ะ ส่งไปหอดกล้วยตัวหนึ่ง
นี่เด้ นี่เด้
ไปว่าแล้ว
แม่หน่อยเข้าใจว่าสปอตไลท์
ฉันว่าแล้ว
นี่ นี่ไฟถือ
แม่หน่อยเข้าใจว่า
เออ เอา
นี่
จอแกล้งปานใด
นี่
เอา แม่หน่อยเข้าใจว่าอันนี้อันนี้เด็กกิโลหนึ่ง
เออ
ที่จี้หมายถึงคือ
ไฟหยัง
ไฟถ่ายรูป ใช้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันจะเป็น
เห็นมาของโดมของเกมถือไหม
มันจะเป็นอัน
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
แม่ก็ถามไฟถือ แม่ก็บอกกระถือแล้ว
อันนี้ก็ไฟถือ
ก็บ่บอกว่าไฟถ่ายรูป ถ่ายหยังก็บ่ถาม
ครับพี่น้อง
ไฟถือเอา
น้องม่วนกัน
เจ้าสิแขนก็ได้เหนียว มันมีฮอดสายให้เหนียว
โอเคจ้ะ
แขนก็ได้เอา
เอาแม่ แม่ผิดบ่บัดนี้
เจ้าสิเฮ็ดท่าใด
เออ บ่ผิดจ้ะ บ่ผิด
นั่นแหละไฟถือ
แม่หน่อยถือต้อง อันนี้คือไฟถือ
โอเคจ้ะ เอฟ
คือไม่
บอก แม่ จี้พยายามพูดให้มันเข้าใจง่ายไง ถ้าจี้บอกว่ามันคือแฟลชแบบมือถืออะค่ะแม่ แม่ก็จะ
อย่าแม่
อ๋อ แม่ก็สิอ๋อว่า
นี่ไง เอาอันนี้ไหม
เออ
อันนี้ก็ถ่ายได้เนี่ยนี่ ช่วงนี้
เอาอันนี้ไหม
มีไฟกับพริบพร้อม
บอก
เอาอีหลี
นี่แหม นี่แหมพี่จี้ นี่ นี่
นี่ไฟโซลาร์เซลล์นี่
นี่โซลาร์เซลล์นี่
โซลาร์เซลล์อยู่ได้ฮอดแจ้งนี่นี่ อยู่ได้สอดแจ้งเลยนี่
มันอันละจักบาทไฟอันนั้น มันบ่แพงนะ
ค่ะ พี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนะครับผมเนาะ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม